สวัสดีครับ นี่คือ Insight News ทรายตอกกลับหน้าหงาย เจอชาวเน็ตแซะ เป็นดารานั่งแกร็บไม่อายหรอ อยู่ดีๆ ก็ไม่วายมีดราม่าหลังจากที่อดีตนางเอกชื่อดังทรายเจริญปุระ โดนชาวเน็ตรายหนึ่งทักมาแซะเจ้าตัว เหตุนั่งแกร็บ ซึ่งทรายได้นำแชทดังกล่าว มาเผยแพร่ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว มีข้อความว่า เป็นดราม่ามานั่งแกร็บไม่อายหรอ งานนี้ทรายได้ตอบกลับไปว่า ตอบไม่ถูกเลยเจอทักงี้ จริงๆ แต่ก่อนก็มีรถฮะ แต่ขายกินไปแล้ว มันจำเป็น ฮ่าฮ่าฮ่าไม่อยากยืมเงินใครเยอะๆ ตอนนี้กู้ธนาคารทำบ้านอยู่แล้ว ต้นดอกไม่ใช่น้อยๆ ผูกพันกันไปอีกหลายปี จะซื้อรถมาใช้ก็ไม่น่าใช่ความคิดที่ดี ที่จะเพิ่มภาระหนี้สินให้ตัวเองอีก จริงๆ นั่งแกร็บก็สะดวกนะ มีพึ่งพาน้องพึ่งพาเพื่อนบาง ถ้าไปทางเดียวกัน แต่เรียกเองมันก็ง่าย ทุลักทุเลหน่อยเวลาขนของเยอะๆ แต่พอวางแผนเอาไว้ได้ เราก็ว่าแกร็บก็ปลอดภัยดีใช้ได้นะคะ แทรกเส้นทางได้ ส่ง tracking ต่อให้น้องให้เพื่อนดูได้ ไม่ได้ขึ้นแล้วหายไปในมิติลี้ลับ ถ้านั่งพรีเมียมใช้คูปองอะไร ลดราคาได้อยู่ จองเวลาล่วงหน้าได้ เงินสดไม่ต้องพก ตัดจากระบบเอา อยากทิปเพิ่มก็กดจากในระบบเอา ไม่ต้องขึ้นไปต่อรองอะไร เราก็ใช้ทั้ง Just Grab และพรีเมียมแหละ แล้วแต่ว่านัดเช้ามากไหม ของเยอะไหม จองเวลาไหมอะไรอย่างนี้ นี่บอกทั้งคนที่ทักมาและบอกตัวเองด้วยว่า เลือกนั่งแกร็บนี่มันดีแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้อายอะไรค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าตกต่ำ ถ้าไปทำงานไม่ทัน หรือสร้างหนี้เยอะเกินตัวเนี่ยอายกว่า นอกจากนี้ยังเผยใต้โพสต์ดังกล่าวอีกว่า เอาจริงนี่แค่เอาบ้านไปจำนองกับแบงค์เพื่อกู้เงินมาซ่อม ก็รู้สึกว่าผีพ่อผีแม่ จะฟื้นมาหยุมหัวแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าไม่รู้จะไปซื้อรถหาหนี้เพิ่มทำไม ตั้งใจทำงานหาเงิน เก็บเงินกันใหม่อีกครั้งในชีวิตไปดีกว่า แก่ลงทุกวันทุกวัน มีคนถามว่าจ่ายค่าแกร็บทุกวันก็หนักพอๆกับผ่อนรถ ก็จริงฮะ แต่เราไม่ได้นั่งทุกวัน รถน้องรถเพื่อนวินบ้าง บางวันก็รถตู้อะไรอย่างนี้ สลับสลับไป รู้สึกว่าปลอดภัยกว่าจ่ายเงินก้อนดาวรถ แล้วติดผ่อนระยะยาว ไหนจะค่าประกัน ค่าดูแลและอื่นๆ จะต้องซื้อมือสองก็เงินก้อนใหญ่ แล้วเราไม่มีความรู้เรื่อง maintenance เรื่องเครื่องคืออะไร ซื้อมาก็เสี่ยงอีก เราไม่ได้ติดกับมือสองมือหนึ่ง รถแพงรถหรูหรอก แต่ก็ดูตามความเป็นจริง วินก็นั่งนะ มีหมวกกันน็อกส่วนตัวด้วย จริงๆ ขี่ม้าเป็น อยากขี่ม้าไปทำงานที่สุด แต่ค่า maintenance น่าจะแพง หาที่จอดยาก แกร็บควรแจกคูปองดิฉัน ขึ้นฟรี1 ปีอะไรอย่างนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าลูกค้าชั้นดีใช้เกือบทุกวัน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ